สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ MamyPoko Pants Premium Extra Dry กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ร้านเรือนนพเก้า ซึ่งในช่วงนี้เรายังมีเมนูอาหารไทยโบราณ หากินยากรออยู่อีกเพียบ เชิญชมได้เลยครับ
อันนี้ผ่านไปห้าสิ่งมหัศจรรย์แล้วหกครับผม
ใช่ครับ แล้วก็จานที่หกก็จะเป็นชื่อเดียวกับชื่อร้าน คือแกงนพเก้าครับ
ค่ะ อุ้ย
แสดงว่าต้องไฮไลท์
นี่คือแกงโบราณ
เป็น ใช่ครับ เป็นแกงโบราณ เป็นแกงที่อยู่ในละครเรื่องสายโลหิต
อุ้ย
เป็นแกงที่ดาวเรืองแกงให้กับขุนไกรก่อนที่จะไปออกรบในการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองครับ
แสดงว่าต้องสำคัญมากแกงนี้
ใช่ครับ ก็จะเป็นแกงที่ใส่ผักอันเป็นมงคลเก้าอย่างลงไป เพราะว่าดาวเรืองบอกบอกกับขุนไกรว่าไม่รู้ว่าสามีจะกลับมาเป็นหรือกลับมาตายเขาขอแกงถ้วยนี้เป็นแกงสุดท้ายก่อนที่จะไปออกรบ
ครับ โอ้โหไม่ใช่ท่องมาอย่างเดียวติดละครด้วย
ใช่
ติดละครด้วยติดละครด้วย
ติดละครนะอันเนี้ย
คือดูหน้าตามันก็จะดูเป็นแกงเผ็ดแบบข้นๆเหมือนพะแนงเหมือนอะไรอย่างนี้ประมาณหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ เขามีความคล้ายคลึงถึงสามถึงสามแกงมารวมกันอยู่
ครับ
เชฟอยากให้เจอแตงกวาเหรออร่อย
อร่อยจังอ่ะ
ใช่ใช่
เชฟ
ขอบคุณครับ
ใช่
คือเหมือนจะไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าแบบแป๊บนึงอ่ะมันจะเผ็ดซึมๆขึ้นมา
ใช่เชฟบอกว่าข้าวแล้วก็น้ำปลาพริกที่นี่เนี่ยอร่อยมาก
ค่ะ
ใช่ครับก็ตัวข้าวถ้าถ้าเสิร์ฟวันนี้ก็จะเป็นข้าวข้าวขาวครับ
ยังไงครับ
เป็นข้าวหอมมะลิ
หืม เดี๋ยว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไมมี
ทำไมมี
นี่คือเออ
มะพร้าวเหรอคะ
เนื้อมะพร้าว
เราข้าวที่นี่ครับ ถ้าเป็นข้าวสีขาวเราจะหุงด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนจากวิสาหกิจ้ชุมชนเพียงหยดตาลจังหวัดสมุทรสงครามครับ
โอ
โอ้โหวิสาหกิจชุมชนเพียงหยดตา
ใช่
อืม
โอ้โหมาพร้อมชื่อ
สมุทรสงครามที่ได้เป็นเกษตรอินทรีย์ที่เป็นน้ำมะพร้าวออร์แกนิก
ค่ะ
ครับ
ครับ
อุ้ยไม่
แล้วก็ตัวข้าวหอมมะลิก็จะมาจากทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ลองชิมกับน้ำปลาพริกของเรือนนพเก้าดูครับ
โห
เดี๋ยวนะถ้าพูดแบบนี้แสดงว่าข้าวที่นี่มีข้าวสวยหลายแบบมาก
ใช่ครับ แล้วก็เราจะมีข้าวกล้องครับ น้ำปลาของเราก็มีที่มา
นี่ พริกไปเลย
อ๋อแล้วชิมข้าวกับน้ำปลาก่อนนะ
อือหือ
<laughs>
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เค็มใส่เยอะไปหน่อยเหมือนจะมุกนะเค็มจริง
แต่ข้าวนุ่มมาก
ข้าวนุ่มมาก
ข้าวนุ่มมาก
ไม่เคยจะไม่เคยเจอข้าวที่ละลายในปากแบบนี้
ผลึกเกลือ
อร่อยอ่ะอร่อยจริงอร่อยมากไปต่อเลยดีกว่าเชฟคะ
เมนูที่เจ็ดครับ
สุดยอด
อันนี้คือข้าวคลุกรัชกาลที่หก ในจานนี้ครับ ก็จะเป็นสูตรของหม่อมหลวงปองมารากุล
ครับ
ค่ะ
เวลาทานก็อยากให้ทุกอย่างคลุกเข้าด้วยกัน
ครับ อ่ะ
อืม
รวมเป็นเนื้อเดียวกันครับ
ถ้าอย่างนั้นต้องรบกวน
ค่ะ
ได้เลยครับ
เชฟช่วยจัดการให้หน่อยนะครับขออนุญาต
อันนี้ดูเหมือนข้าวผัดน้ำพริกลงเรือนะดูดูในทางภาพเนาะ
อืม
คล้ายๆใช่
สี
ค่ะ
ครับ
คล้ายๆไม่น่าเชื่อนะหลังจากข้าวสวยกับน้ำปลามาไม่มีกับอย่างอื่นเลยนะดูดูบนช้อนนะไม่มีอย่างอื่นเลยแต่แค่นี้ก็อร่อยแล้วอ่ะ
ไม่ชอบมาก อร่อย
ขอโทษนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเชฟ
ครับ ฝากด้วยครับเชฟครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อ่ะให้น้องก่อนให้ครบครบ
ให้มีพริกไทยก่อน
ค่ะ ต้องกินทุกอย่างเข้ากันตามเชฟว่า
ขอบคุณครั บ
แล้วก็
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
อันนี้ปลาช่อนแดดเดียวครับ
ขอบคุณครับขอชื่ออีกทีนะครับเชฟ
อื ม
อันนี้คือข้าวคลุก ข้าวคลุกรัชกาลที่หก
ข้าวคลุกรัชกาลที่หก
คลุกคือคลุกขยำเข้ารวมกัน
อืม
มันหลายรสชาติมากอะเดี๋ยวนี้
<laughs> ใช่
สุดยอดเลยอ่ะ
แต่กินแล้วมันมันรวมแล้วมันมันลงตัว
อร่อย อร่อยเลย
อืม
จานที่แปดก็คือเป็นขนมโคน้ำกะทิครับ
อ๋อนี่คือไปถึงของหวาน
อ่
ใช่ครับ
แล้ว
เป็นขนมหวาน
า อ๋อนี่คือหมดหมดแล้วเป็นขนมแล้ว
ใช่
ครับ
อันนี้เป็นจานที่ปิ๊กไปประกวดงาน
อันนี้
The Right Plus Award ครับของของกรมการค้าข้าว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้รางวัลชมเชยระดับประเทศ คือได้ inspiration มาจากขนมของคนใต้ คนใต้จะเรียกว่าขนมโคหัวล้าน
ฮะ
อืมให้ขนมหัวล้านกัน
ใช่
มา
ไส้ข้างในเขาก็จะเป็น
ขอบคุณครับ
มะพร้าวเหรอคะเชฟ
มะพร้าวทึนทึกครับ
นี่มะพร้าวนี่ ทุกอย่างรวมกัน อื
หอมจัง
ม หอมมาก
มันมีกลิ่นแบบมะพร้าวเผาอ่ะ
มันเป็นกลิ่นควันเทียนที่อบไส้
ๆความเทียน
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
หอมมาก
หอมมากค่ะนี่คือจานที่แปดและสุดท้ายค่ะ
แล้วก็จานสุดท้ายครับ
ครับผม
ก็จะเป็นตัว ขนมทองโบราณครับ
ครับ
ที่เป็นขนมของท้าวทองกีบม้าในกรุงศรีอยุธยาตอนปลายครับ
อืม
อืม
ที่ท่านได้นำเมล็ดอัลมอนด์เข้ามาในเมืองไทยเป็นครั้งแรก แล้วก็คนไทยไม่รู้ว่าจะทำขนมอะไรก็นำเมล็ดอัลมอนด์ตัวนั้นครับ
อืม ครับ
ที่มาจากต่างประเทศ
นี่
แล้วก็มาโขลกให้เป็นผง หลังจากนั้นก็เอาไปคั่วให้สุก แล้วก็อบด้วยควันเทียน
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาขึ้นด้วยตัวกะทิน้ำตาลทรายแล้วก็ไข่ขาว ก็เลยกลายเป็นขนมทองโบราณในวันนี้
ครับ คนไทยเก่งมากเลยเนาะรู้จักเอามาแดปอะ
อืม
หอม
ข้างในเป็นไส้อะไรคะ
ไม่มีไส้ครับ
ไม่มีไส้
ใช่
เหมือนเป็นหนึ่งคุกกี้อย่างนี้เหรอเชฟคะ
ใช่ คล้ายๆ คล้ายๆกับตัวมาการองของฝรั่งเศส
อืมอืมผมว่าเนื้อมีความ
เพราะว่าเขาใช้แป้งตัวเดียวกันคือแป้งอัลมอนด์
อืม
ในการทำ
แล้วมันหอมมากเหมือนแบบ
แล้วก็เรา
มะ
อบควันเทียนจะหอมละมุนทุกคำที่เราทาน
อ่าเนี่ยหอมควันเทียน
มันมีกลิ่นเหมือนเวลาเราทานอาลัวเหมือนกันนะฮะ
ใช่คล้ายๆ
นิดนิดน่ะ
อ่าใช่ใช่อย่างนั้น
ครับ
ใช่ไหม อร่อยขนาดนี้พี่เชียร์ต้องติดโบให้แล้วนะครับกับเรือนนพเก้านี่มอบ
ค่ะพี่ ค่ะ
ขอบคุณ
ให้เลย
ต้อง
ครับ
ครับ
มอบให้เลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดทั้งเก้าเมนูมหัศจรรย์เลย
เพราะว่าเราเลือกจานไหนไม่ได้จริงๆคือต้องบอกว่านี่คือเก้าสิ่งมหัศจรรย์ทางด้านอาหารไทยที่มีเอกลักษณ์มากนะเชฟ
ใช่ ใช่
ครับผม
จริง
ดีใจมากๆที่ได้มาทานจริงๆค่ะ
ยินดีเลยครับ
ครับ
อร่อยมากอร่อยมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ครับ
คุณผู้ชมตอนนี้ที่เชียร์ได้บอกไว้แล้วใครที่จะเล่นเกมกับเราเชฟวันนี้เอาอะไรมาแจกคะ
ก็เป็นบัตรรับประทานอาหารสำหรับเรือนนพเก้ามูลค่า ห้าร้อย บาท สองรางวัลครับ
โอ
อืม้
ห้าร้อยบาทสองรางวัล
สุดยอด
นะคะสามารถเอามา สั่งเมนูอะไรก็ได้หรือว่าแล้วแต่ทางร้านกำหนดคะ
ก็สามารถมาใช้กับทางร้านใช้แทนเป็นเงินสด
มาคุย
ใช้
ได้
กับเชฟได้เลย
แทนเงินสดได้เลยนะ
ใช่ใช่
อืม
โอ้โหยอดเยี่ยมฉะนั้นแล้วอ่ะเล่นเกมทาง Facebook ของเรานะคะแล้วก็เตรียมลุ้นได้เลยว่าใครจะได้ไปสองรางวัลนี้เชฟบอกคุ้มค่าแน่นอน
ครับ อืม ห้าร้อยพาเพื่อนมาได้ไปสิบคนอ่ะข้าวเปล่าคนละจานแล้วก็น้ำปลาพริกเนี่ยนั่งสบายๆอยู่ในห้าร้อยนี่แหละใช่ไหม
อ่าได้ได้
<laughs> เชฟบอกเออก็ได้ก็ได้
อ่ะได้พี่แล้วแต่ ถ้าเห็นเชฟกินบ่อยขนาดนั้นจะเป็นแรงบันดาลใจ
ครับผม
ยินดีค่ะยินดีเลยนะคะโอ้วันนี้ต้องขอบคุณเชฟมากๆเลยเชฟ
เชฟปิ๊ก
ขอบคุณครับ
คะ อ่า
ครับ
ขอบคุณครับ
รบกวนเชฟฝากร้านอีกสักทีหนึ่งค่ะ
ก็เรือนนพเก้าครับตั้งอยู่ที่บริเวณสาทรซอยหกครับหรือจะเข้าทางพิพัฒน์สามารถเข้าทางพิพัฒน์ซอยสามร้านเราเปิดทุกวันครับตั้งแต่เวลา
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นถึง ยี่สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น
สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่มไป
อ่า
ใช่ถึงห้า
เลย
ใช่เราได้มาฟังเรื่องราวด้วย
ทุ่มครับ แล้วก็บางครั้งก็จะเปิดปิดตามประกาศของรัฐบาล
อ๋
อืมครับผม
อ๋อใช่ใช่ครับ
อโอเคทำไมเชฟยิ้มแปลกๆคะเนี่ย
เออทำไมดูสีหน้าไม่ค่อยโอเคฮะครับผม
เชฟดูเลิ่กลั่กว่าเอ๊ยยังไง
แล้วก็เราก็มีแพลตฟอร์มผ่าน
อ่ะเปลี่ยนเรื่องเลย
ครับผมดีนะเชฟ
ผ่านทาง Delivery ครับแล้วก็มี
อ่า
อ๋อ
ร่วมกับ Delivery ผ่านทาง
ค่ะ
Grab Line Man แล้วก็
อ่าฮะ
Robinhood ครับ
search ชื่อร้านได้เลย
ใช่ครับสามารถ
ค่ะ
search ชื่อร้านได้เลย
ได้ทุกแบรนด์
โอเค
เรือนนพเก้าครับ
รับส่งได้หมด
โอเคได้ค่ะเชฟคะ
ใช่ครับ
ครับผมวันนี้ฮะนอกจากติดโบให้กับเรือนนพเก้าไปแล้วนะครับเราขอมอบนี่เลยครับยาสีฟัน Systema Ultra Care and Protect นะครับผมฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ครับผมมอบให้เลยคร
ขอบคุณครับขอบคุณคั
นี่
บ
รับ
โอ้ให้เชฟทั้งเซตเลย
ให้ไปเลยเพราะฟันแท้มีแค่ชุดเดียวครับต้องป้องกันฟันผุขั้นสุดนะฮะด้วยยาสีฟัน
ค่ะ
Systema Ultra Care and Protect นะครับมีฟลูออไรด์เต็ม max หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม เป็นปริมาณฟลูออไรด์ที่สูงที่สุดที่จะใส่ได้ในยาสีฟันนะครับใช้แล้วต่อให้กินหนักจัดเต็มแค่ไหนก็มั่นใจหมดกังวลเรื่องฟันผุแน่นอนจบทุกปัญหาในช่องปากนะครับด้วยฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ต้อง Systema Ultra Care and Protect เท่านั้นครับผม
นี
สุดยอ่ดสุดยอด
สุดยอดเลยมอบให้เชฟไปเลยนะ
ขอบคุณ
ครับ
คะ
ครับ
ขอตัวไปแปรงฟันก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่มาพี่ไปแปรงฟันก่อน
ผมพี่จะไปแปรงฟันเหรอ ถ้างั้นน้องขออยู่ตรงนี้ต่อได้ไหม
ไม่มีปัญหา
ได้ค่ะเดี๋ยวให้พี่โบไปก่อนเดี๋ยวน้องขอกินต่อก่อน
ได้ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันพี่เดี๋ยวเจอกัน
ไป
โอ้โหพี่
เป็นไงเป็นไง
หอมสดชื่นทะลุแมส
แน่นอนอยู่แล้ว
นะคะ
ครับผม
โอ้ต้องบอกว่าเต็มอิ่มครบจบมากวันนี้นะคะ
ใช่ สุดยอดทั้งสองที่เลย
ถูกต้องนะคะความสุดยอดแบบนี้ของสุดว้าวแบบนี้
อืม
อาหารสุดอร่อยแบบนี้
ครับ
เราจะเจอกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์อย่างแน่นอนเวลาห้าโมงเย็นนะคะกับ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ
เย้
ทางช่องสามกดสามสิบสามแห่งนี้วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบวันนี้ เต็มอิ่มไปด้วยเรื่องราวของหยกสุดล้ำค่า และอาหารไทยโบราณสุดปราณีต ส่วนสัปดาห์หน้าจะพาไปตามหาแหล่งพลังงานสะอาดกันถึงเขื่อนลำตะคอง และฟินไปกับร้านอาหารหนึ่งเดียวในเขาใหญ่ ที่มาร้านเดียวเหมือนได้ไปทั่วโลก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ เยลลี่ปีโป้ พบกันวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ